สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เซลล์คิมหันผู้บ่าวจอนเดียทุกท่านนะครับ ตอนนี้ อยู่ สักแห่งหนึ่งนะครับ ที่ภาคเหนือนะครับ ตอนนี้มาภาคเหนือกันนะครับ ตอนนี้มาดูแลลูกค้าที่เคยซื้อรถกับคิมหันไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนถ่ายชุดกรองของเหลวรอบร้อยชั่วโมงให้ลูกค้านะครับ ก็อยู่ที่บ้านจำไก่นะครับ ก็มากับพ่อใหญ่พ่อใหญ่บุญตารอบที่แล้วนะครับ นานแล้วแหละนะครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี สี่สิบห้า แรงนะครับ อืมคันนี้ก็ มาดูแลคุณพ่อวีระชัยนะครับ ก็อยู่เขตบ้านจำไก่นะครับ มาอำเภอดอกคำใต้นะครับ วันนี้ นะครับ ตอนบ่ายเนี่ยก็มีคิวส่งมอบรถนะครับ อยู่ จังหวัดจังหวัดหนึ่งขึ้นต้นด้วยนอหนูนะครับ ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ อ่า ขึ้นต้นด้วยนอหนูพยางค์เดียวนะครับ เขาไม่ให้เอ่ยนะครับ ว่าส่งจังหวัดไหนนะครับ อืม เขางอแงครับ อืม ก็ ตอนบ่ายมีคิวส่งรถอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายชุดกรองของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับ มาถึงตั้งแต่เช้าเลยครับผม มาถึงตั้งแต่ หกโมงเลยเนาะแม่เนาะมาหอดหกโมงมื้อเช้านี่
หกโมงเช้า
ออกตั้งแต่ ประมาณห้าทุ่มกว่าๆครับ มาถึงดอกคำใต้ก็ประมาณ ประมาณหกโมงเช้านะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้พามาดูของดีนะครับ พามาดูของดีที่คุณพ่อวิรชัยต้อนรับนะครับ นี่นะครับนำเสนอเลยตัวนี้ ดีดีมากๆครับ กระเทียมดองนะครับ กระเทียมดองแท้ๆดองแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้ใส่สารอ่ากันบูดไม่ได้ใส่เอ่อไม่ได้ไม่ได้มีเคมีอื่นๆเลยครับ มีแต่อ่ามีแต่น้ำตาลกับเกลือนี่แหละนะครับ เท่าที่สอบถามมาแต่สูตรเนี่ยไม่บอกครับ อ่าเป็นความลับครับ นี่แล้วก็ อย่างนี้
ผัดไก่
มีไก่
ต้มไก่
ต้มไก่ กินข้าวเช้าเช้าอืม
ยำไก่ ยำไก่ใส่หัวปลี
อืม ยำไก่ใส่หัวปี
ตัวนั้น
นะครับกินข้าวน้ำกันครับ
อาหารเหนือ
เอฟ ซี ครับ กินข้าวด้วยกันครับ วันนี้นะครับ อยู่ที่ ดอกคำใต้นะครับ อันนี้ไม่ได้มาขายนะครับ อันนี้มาดูแลลูกค้านะครับ วันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ยทำตลาด ต่าง อะไร นอกพื้นที่ไม่ใช่ครับ วันนี้มาดูแลลูกค้าเฉยครับ เอาน้ำตัวนั้น นี่นะครับ ของดี
มาแล้วครับกินข้าวครับ
มาได้ครับกินเขาครับผม มี มีแต่เหล้าบ้านเขา <laughs> อยู่ไหนอะไรก็มีแต่เหล้าไอ้ต่อย ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ โอ้โห อ้วกแตกไปแล้วครับรอบหนึ่ง ดูถนน โอ้ยังไม่สิทธิ์ไม่ไม่ไม่สิ้นไม่สุดครับ โค้งต่อเนื่องยาวๆครับ ตายตาย ตาย อ้วกแตกไปแล้วรอบหนึ่งครับคิมหัน
โอเค
ไม่เคยเมารถก็ต้องได้เมาครับเอาไปดูกันครับ โอ้โห ดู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 ในแผนที่ โอ้ยดูในแผนที่นะครับดูในแผนที่ โอ้โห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  จะโค้งเยอะไปไหนเนี่ยนะครับ โอ้นะครับ ต้องเปิดกระจกวิ่งครับ ไม่ไหว โอ้ ตายละ ไม่แข็ง สู้ไม่ได้แล้วครับ ดูดูดูทางครับดูทางโอ้ตายแล้วตอนแรกคิดว่าตอนแรกอยู่เมืองเลยเนี่ยโค้งเยอะแล้ว มาเจอทางภาคเหนือเข้าไปเนี่ยเออ นะครับ เดี๋ยวไปเจอตอนเอารถลงกันครับ ตอนนี้น่าจะได้อ้วกอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี มือสองเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ อ่าอีพ่อบุญตากำลังจะเอารถลงนะครับ ที่มันเดินทางมาถึงสักพักหนึ่งแล้วนะครับพ่อบุญตาก็ตามมาทีหลังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างแมนกับพ่อบุญตาเอารถลงช่วยกันครับ
ไปเขียววันนี้ละว่าท่านว่า
อ่าช่างแมนเอารถลงแล้วครับ อ่า อ่า ตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก่อนนำรถมาส่งนะครับ run-in ทิ้งไว้อยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากที่เก็บสภาพเรียบร้อยแล้วก็จะ run-in ทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าดูความผิดปกตินะครับแต่ก็โอเคครับรถไม่มีปัญหาครับอ่า คันนี้ตอนแรกหางยกได้ไม่สูงนะครับคิมหันปรับตั้งใหม่นะครับ ยกได้สูงสูงเอาสูงกว่านี้อีกสักหน่อยก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้มีวิธีปรับตั้งหาง นะครับมีตัวตั้งอยู่ครับ ตั้งเอาหางให้ยกสูงสุดๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างแมนเอารถลงครับ รถเข้ามาเลยครับแมน รถเข้ามาเลย เอาเอาเข้าเอาเข้าไว้ตรงไหนครับ อ่าเดินเดินหน้าเข้ามาเลยแมน เดี๋ยวให้ช่างแมนรถเข้ามาให้ครับ ลูกค้าเป็น เอฟ ซี เซลล์คิมหันต์ผู้บ่าวจอนเดีย ดูมานานแล้วครับรู้จักวิธีเปลี่ยนถ่ายชุดกรองของเหลวแล้วนะครับรู้จักวิธีการใช้งานเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวคิมหันจะสอนให้คร่าวๆอีกนิดนึงนะครับอ่า สอนให้อ่าทำความคุ้นเคยกับรถนะครับ อ่า ครับเดี๋ยวให้ช่างแมนจอดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถด้วยกันนะครับ เอาละ บีบแต่ด้วยแมน นี่ลูกค้าขึ้นลองแล้วครับ อันนี้เกียร์ต้องว่างนะครับเกียร์ว่างนะครับ อ่าลองสตาร์ทดูนะครับผม อ่าแน่นๆเลยนะครับ เสียงโบเทอร์โบนี่ชัดมากครับอ่า ลองหางขึ้นดูครับหางหลังขึ้น ตัวนอกครับตัวนอก อ่า ขึ้นให้สุดเลยครับ ขึ้นให้สุดครับ เอาให้สุดเลยครับขึ้นให้สุดเลย ขึ้นให้สุดตรงล็อกมันนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาโรตารี่ลงแล้วทีนี้ อ่าครับ ใบมีดหน้าใบมีดหน้าขึ้นสักหน่อยครับผม ใบมีดหน้า อ่า หางหลังขึ้นให้สุดครับ หางหลังขึ้นให้สุดถ้าจะเอาขึ้นให้สุดเลยครับอ่า สุดล็อกไปเลยครับ โอ้ยคงจะบอกได้สอนแล้วล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วดูดูแล้ว น่าจะขับได้อยู่นะครับ อ่าสบายเลยทีนี้ ลูกค้าดูใน YouTube ขับเป็นเลยนะครับ ยังไม่ได้สอนเลยนะครับยังไม่ได้บอกเลยนะครับขับยังไง ขับได้แล้ว <laughs> นะครับ ขับเป็นแล้วยังไม่ได้สอนเลยนะครับดูใน YouTube บ่อยนะครับขับเป็นเลย โอ้ยง่ายแล้ว <laughs> ผมก็ไม่น่าจะได้บอกอะไรเยอะแล้วแหละทีนี้ <laughs> ลูกค้าศึกษาใน YouTube เป็นหลักเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ อ่าดูใน YouTube เป็นหลักเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะครับ ตรวจเช็คตรวจสอบรับสินตรวจรับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับรถสวยครับ รถสวยนะครับติแค่ว่ามันเป็นมือสองนี่แหละครับ <laughs> รถสวยอยู่นะครับ ลูกค้าก็พอมีพื้นฐานการดูแลการใช้งานรถมาบ้างนะครับก็มีเพื่อนฝูงนะครับที่เป็นอาจารย์รถไถนะครับอ่าใช้งานรถไถมา สามสี่ คันแล้วนะครับอ่าก็จะได้ให้คำแนะนำกันนะครับอ่าจากเพื่อนฝูงนะครับ จากมิตรสหายนะครับก็คิมหันก็ดูแลเบื้องต้นในประมาณนี้นะครับที่เหลือการใช้งานลูกค้าจะปรึกษากับทางคนที่เป็นระดับอาจารย์นะครับ อันนี้กำลังดูโรตารี่อยู่ครับ โอเคไหมครับคุณพ่อทั้งรถทั้งอุปกรณ์นะครับ ก็เรียบร้อยครับดูตรวจเช็ครับสินค้าเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากออกรถไถจอนเดียร์กับคิมหันนะครับก็จะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถใหม่รถเก่านะครับโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่งนะครับคิมหันผู้บ่าวจอนเดียร์รับยินดีรับใช้ยินดีบริการนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เหนื่อยครับ ไกลครับวันนี้มาไกลนะครับเมารถด้วยนะครับโอ้ สุดๆครับวันนี้สุดๆ